สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Cereal ใส่ไข่ นะ เมื่อพูดถึงทรัพย์สินเงินทองเนี่ยหลายคนก็อยากได้เนาะ แม้แต่ตัวผมเองก็อยากได้นะไม่ใช่ไม่อยากได้แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งนะเป็นบทเรียนที่สำคัญนะครับเมื่อผมได้มีโอกาสอ่านเรื่องหนึ่งเขาบอกว่ามีครอบครัวชาวนาครอบครัวหนึ่งนะครับมีกันอยู่3พ่อลูกนะวันหนึ่งเนี่ยคุณพ่อก็จาก นะไปด้วยความแก่ชรา นะลูกชาย2คนเนี่ยก็แบกจอบนะแล้วเข้าไปในสวน เพื่อจะไปขุดหาสมบัติเพราะว่าก่อนที่พ่อจะเสียเนี่ยพ่อสั่งไว้ว่าในสวนองุ่นที่พ่อปลูกไว้เนี่ยมันจะมีทรัพย์สมบัติอยู่ นะ ลูกชายทั้งสองคนก็ลงมือขุดนะขุดผ่านไปเรื่อยๆวันสองวันจน1อาทิตย์ผ่านไป นะพื้นที่ที่ขุดก็กว้างขึ้นกว้างขึ้นจน ทั่วทั้งสวน ลูกชายสองคนก็คุยกันว่า เราทำไมไม่เจอทรัพย์สมบัติที่พ่อเนี่ย บอกว่ามีอยู่ในพื้นที่ไงสวนองุ่นนี่ไงที่พ่อบอกว่ามีทรัพย์สมบัตินะ ทุกคนก็รู้สึกท้อทั้งสองคนครับ แต่สิ่งหนึ่งหลังจากนั้นผ่านมา1เดือนนะ ดินในสวนนั้นเนี่ย ที่ได้รับการขุดเนี่ย ในสวนองุ่นก็ เจริญงอกงาม นะผลผลิตก็ออกมาเยอะแยะมากมาย นะทำให้สองคนเนี่ยนะคิดขึ้นมาได้ว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ย สิ่งที่พ่อ ได้มอบหมายให้เป็นทรัพย์สมบัติของเขาเนี่ย ไม่ใช่ เงินหรือทอง แต่เป็นสิ่งที่พ่อให้เขารู้ว่าในแผ่นดินนี้มันมีสิ่งที่จะทำให้เกิดทรัพย์สมบัติได้ ดังนั้นเนี่ยในพระธรรมสุภาษิตบทที่10นะข้อที่4บอกว่ามือที่เกียจคร้านเนี่ยทำให้ยากจนแต่มือที่ขยันขันแข็งทำให้มั่งคั่ง หลายครั้งเรารอคอยโชควาสนาหรืออะไรสักอย่างที่จะทำให้เราร่ำรวย แต่ขอบคุณพระเจ้านะพระเจ้าให้สองมือของเราที่จะทำงานอย่างแข็งขัน และพระเจ้าก็อวยพรผ่านจากน้ำมือของเราสองมือที่เราทำงานอย่างขยันขันแข็ง พระคำของพระเจ้าบอกว่าเลือกเอาถ้าเราจะเป็นคนที่เกียจค้านปลายทางคือความยากจนแต่ถ้าเราใช้มือที่พระเจ้าให้อย่างขยันขันแข็ง พระเจ้าจะอวยพรเหนือสิ่งที่เราทำนั้นหนุนใจเราทุกคนนะครับ ที่ มีชีวิตที่ดำเนินกับพระเจ้าในทุกๆวันจง ขยันขันแข็ง นะและได้รับกำลังซึ่งมาจากพระเจ้านะอย่าเป็นคนที่เกียจคร้าน นะแต่ ใช้มือทำงานนั้นอย่างเต็มกำลังพบกันได้ใหม่ในรายการ Cereal ใส่ไข่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ